การจัดรูปแบบตัวอักษร การจัดรูปแบบตัวอักษรอันดับแรกเริ่มจากการระบายคลุมหรือเลือกตัวอักษรที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์นะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเราก็จะเลือกจากบนริบบอนนะครับ ซึ่งคำสั่งตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณกลุ่มที่เราเรียกว่าฟอนต์นะครับ กลุ่มฟอนต์ เราก็จะเลือกใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ กรณีนี้ผมเลือกเป็นสารบัญ พี เอส เค นะครับ เมื่อเปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ต้องเลือกอีกครั้งหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเลขนะครับ ตัวเลขกำหนดว่าขนาดของฟอนต์จะมีขนาดเท่าใดนะครับ กรณีอย่างนี้สมมุติผมเลือกเป็น สิบหก นะครับ เราก็จะได้ขนาดของฟอนต์ที่เราคุมไว้เป็นขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ลองสังเกตว่าระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะครับ ก็จะมีรูปแบบตัวอักษรที่แตกต่างกันไป หากต้องการให้ตัวอักษรมีขนาดใหญ่ขึ้น เราก็จะใช้ปุ่มที่เป็นตัวอักษรตัว A นะครับ จะมีลูกศรชี้ขึ้นและชี้ลงเพื่อขยายขนาดนะครับ ขยายขนาดหรือลดขนาดของตัวอักษรนะครับ ถัดไปถ้ากรณีที่เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของภาษาอังกฤษได้ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ หรือให้เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดก็ได้ หรือให้เป็นตัวที่มีตัวแรกคำนำหน้าเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ถ้าหากเป็นกรณีที่มีพารากราฟภาษาอังกฤษยาวๆนะครับ ก็จะมีความสะดวกเป็นอย่างยิ่งนะครับ เครื่องมือต่อไปได้แก่เครื่องมือการล้างรูปแบบนะครับ กรณีที่เราเลือกรูปแบบหรือเปลี่ยนตัวอักษรไปเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เราสามารถล้างรูปแบบได้โดยใช้สัญลักษณ์ตัว A แล้วมียางลบนะครับ เราเรียกว่า clear formatting นะครับ ถ้าเราระบายคลุมแล้ว แล้วเราก็เลือกตัว A ตัวนี้นะครับ clear formatting เอกสารของเราในเนื้อหาที่เราคุมไว้เนี่ยนะครับ ก็จะกลับไปเป็นฟอนต์เริ่มต้นของโปรแกรมของเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็สามารถเริ่มใหม่ได้นะครับ กรณีที่ต้องการให้ตัวอักษรที่เราเลือกนะครับ เป็นตัวเข้มเราก็เลือกตัว B นะครับ หรือถ้าคลิกคืนหนึ่งครั้งก็จะกลับมาเป็นตัวปกติ กรณีนี้สามารถใช้ปุ่ม Control แล้วก็ตัว B นะครับ ทำให้ใช้งานได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าจะยกเลิกอีกครั้งก็ Ctrl B นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ตัวอักษรที่ถูกทำให้กลายเป็นตัวเข้มนะครับ เวลาเราไปเลือกบริเวณที่มันไม่ใช่ตัวเข้ม สัญลักษณ์ตัว B ก็จะไม่เป็นสีเทา แต่หากเราเลือกมาบริเวณที่เป็นตัวเข้มนะครับ สัญลักษณ์ตัว B ก็จะกลายเป็นสีเทา ตัวต่อไปได้แก่ตัว I นะครับ ตัว I ได้แก่ตัวเอียงนะครับ กรณีที่ต้องการให้ตัวอักษรที่เราเลือกตรงนี้เป็นตัวเอียง อักษรตัวเอียง ก็สามารถคลิกที่ตัว I ได้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เราจำให้ได้ว่า shortcut key คืออะไร เราสามารถกดทางแป้นพิมพ์ Ctrl I ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เราก็จะได้เป็นตัวเอียง ถัดไปนะครับ เรามาดูเรื่องของการขีดเส้นใต้ตัวอักษรนะครับ กรณีที่เราต้องการขีดเส้นใต้ ตัวอย่างเช่นตัว U ตรงนี้นะครับ ก็จะขีดเส้นใต้ขีดปกติ แต่หากต้องการเส้นที่มันมีลักษณะหลากหลาย เช่นเป็นเส้นประนะครับ เป็นเส้นไข่ปลานะครับ หรือเป็นเส้นขีดหยักๆ สามารถที่จะเลือกจากตรงนี้ได้นะครับ กรณีต้องการจะยกเลิกเส้นต่างๆ ตรงนี้เราก็เลือกขอบเขตที่ต้องการแล้วก็กดตัว U คืนนะครับหนึ่งครั้งเส้นก็จะหายไป บางครั้งในการแก้ไขเนื้อหาเราต้องการที่จะตัดเนื้อหาบางส่วนแล้วเรายังไม่อยากจะลบทิ้งนะครับ เราก็สามารถที่จะทำให้เป็นขีดค่าแบบนี้ออกได้นะครับ ซึ่งก็มีสัญลักษณ์ตัวนี้ทำให้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดต้องการยกเลิกก็ไปคลิกที่ปุ่มเดิมนะครับ ระบายคลุมนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มเดิม นี้เรามาดูปุ่มที่เหลือนะครับ ได้แก่การทำอักษร subscript หรือว่าตัวห้อยนะครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งคือตัวอักษร superscript หรือว่าตัวยกนะครับ กรณีนี้เราจะใช้กับสูตรคณิตศาสตร์ หรือเป็นหมายเหตุหรือเป็นใดๆก็ตามที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถทำเป็นตัวยกหรือตัวห้อยลงได้นะครับ เช่น กรณีตัวห้อยนะครับ เราพิมพ์คำว่า เอช ทู โอ ซึ่งเป็นน้ำนะครับ เราต้องการให้เลขสองตัวนี้เป็นตัวห้อย เราก็เลือกเลขสองนะครับ แล้วก็กดให้เป็นตัวห้อย เราก็จะได้ เอช ทู โอ ออกมา ต่อไปเป็นการตัวอย่างของการใช้ตัวยกนะครับ หรือตัวยกกำลังนะครับ อ้าวกรณีเราต้องการให้ตัว x กำลังสองนะครับ เป็นยกกำลังสองแล้วก็ง่ายๆก็ใช้วิธีนี้นะครับ เลือกที่เลขสองนะครับ แล้วก็ยกกำลังสองเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับนะครับ กรณียกเลิกเราก็คลิกเลือกนะครับ เลือกแล้วก็กดปุ่มคืนนะครับ กดปุ่มเดิมนี่แหละ มันก็จะกลับมาเป็นตัวธรรมดาอีกครั้งนะครับ กรณีต้องการจะยกเลิกทั้งหมดเราก็เลือกทั้งหมดนี้เลย แล้วก็กดคืนหนึ่งครั้งนะครับนะครับ กดไปกดมามันก็จะกลับคืนมาเอง สร้างตัวอักษรให้มีเอฟเฟกต์นะครับ มีการตกแต่งเกิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับ เรามาทดลองใช้กันดูโดยการคลิกไปที่เลือกไปที่ข้อความที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่ตัวอักษรที่เป็นโปร่งๆด้านบนตรงนี้นะครับเราชื่อเครื่องมือว่า Text Effect นะครับ เราก็สามารถเลือกตัวอักษรเป็นรูปแบบตกแต่งต่างๆได้นะครับ ซึ่งทำให้เอกสารของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เลือกเข้าไปนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วเราก็จะได้ข้อความออกมาลักษณะแบบนี้ หากต้องการจะยกเลิกนะครับ เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คลิกตัวแรกกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรืออีกวิธีหนึ่งในการยกเลิกรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็เลือกข้อความที่เราตกแต่งไว้นะครับ ก็เลือกไปที่ปุ่มล้างรูปแบบนะครับ ที่ตัว A แล้วเป็นรูปยางลบนะครับ ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเอกสารที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้งแต่แรกอีกครั้งนะครับสำหรับปุ่มถัดไปเป็นการไฮไลท์ตัวอักษรนะครับ อย่างกรณีที่เราต้องการจะเน้นคำสำคัญหรือว่าต้องการจะกลับมาแก้ในภายหลังนะครับ เราก็จะใช้การ marker นะครับ ซึ่งการ marker ก็จะใช้สีได้หลายๆสีนะครับ กรณีนี้ผมลองทดลองใช้สีฟ้านะครับ หรือบางส่วนต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองบ้าง เราก็จะ marker ให้เป็นสีเหลืองได้นะครับนะครับ แบบนี้เราก็จะทำให้เนื้อหาของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ มีไฮไลท์เพื่อให้จะกลับมาแก้ไขในภายหลังหรือมีจุดเด่นขึ้นมา หรืออีกวิธีหนึ่งในการไฮไลท์ เราก็จะเลือกสีที่ต้องการก่อน อย่างเช่นสีชมพูนะครับ พอเลือกสีต้องการเสร็จแล้วสังเกตรูปของเมาส์นะครับ สัญลักษณ์ของเมาส์จะเป็นสัญลักษณ์รูปปากกาไฮไลท์นะครับ เราก็จะเลื่อนเมาส์ไปที่ตำแหน่งที่ต้องการ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะระบายคลุมเพื่อให้ได้ ไฮไลท์ออกมานะครับ ก็ทำให้ไฮไลท์ได้เร็วขึ้น กรณีแบบนี้ถ้าเกิดต้องการยกเลิกการทำงานของปุ่มนี้นะครับ ของการ marker แบบนี้เราก็คลิกไปที่ปุ่มไฮไลท์เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ปุ่มของโทษนะฮะสัญลักษณ์ของเมาส์นะครับ mouse pointer ก็จะกลับมาเป็นตัว i เหมือนเดิมแล้วนะครับ การทำงานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยกเลิกนะครับ การทำให้ marker ของไฮไลท์หายไปนะครับ เราก็ไปเลือกที่สัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็เลือกที่ no color นะครับ เมื่อเลือก no color แล้วสัญลักษณ์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราต้องการให้ตรงไหนหายไปนะครับ เราก็ระบายคลุมจะเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็จะหายไปนะครับ เมื่อทำทุกอย่างครบแล้วเราก็กลับไปกดปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ให้ยกเลิกการทำงานสำหรับปุ่มสุดท้ายของในเซตของฟอนต์ตรงนี้นะครับ คือการเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ กรณีแบบนี้เราก็เลือกข้อความที่ต้องการ เสร็จแล้วเราก็เลือกสีที่ต้องการเลยนะครับ ถ้ามันเป็นสีถ้าบนปุ่มเป็นสีที่ต้องการอยู่แล้วคลิกได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้คลิกไปที่ข้างๆนะครับ แล้วก็เลือกสีจากตารางขึ้นมาได้นะครับ กรณีที่ไม่มีสีที่ต้องการในนี้ เราก็จะเลือกไปที่ More Color นะครับนะก็สามารถที่จะเลือกสีที่เราต้องการนะครับ ความเข้มความอ่อนเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ หรือแม้นอกเหนือจากนั้นก็ตรง More Color นะครับ ก็จะมีให้เลือกอีกอันหนึ่งก็คือ Standard Color ก็จะมีตารางสีมาให้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกใช้สีที่ต้องการได้เลยนะครับ ก็จะมีสีมากกว่าบนตารางที่มีเตรียมไว้ให้นะครับหากต้องการยกเลิกสีเราก็เลือกไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มข้างๆของตัว A ที่เป็น Font Color นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Automatic ตรงนี้ก็จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ นอกเหนือจากการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรบน Toolbar แล้ว ซึ่งค่อนข้างจะมีเพียงพอต่อความต้องการของเอกสารทั่วไปพอสมควรนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือกรูปแบบตัวอักษรจากคำสั่งฟอนต์นะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกฟอนต์ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เลือก Dialog Box ฟอนต์จากปุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ กรณีเปิดขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกคือฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ตรงนี้เช่นผมเลือกเป็นอังสนานิวนะครับ ส่วนฟอนต์ภาษาอังกฤษจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับ ตรง Latin Text ตรงนี้ก็จะใช้สมมุติว่าใช้เป็น อลองเลือกสักตัวนะครับ ตัวไหนก็ได้อลองตัวแปลกๆสักตัวนะครับ ตัวผอมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ฟอนต์ภาษาอังกฤษ ฟอนต์ภาษาไทยสามารถเปลี่ยนขนาดให้ไม่เท่ากันได้ในในในเซตเดียวกันนะครับ เมื่อเลือกตรงนี้เสร็จแล้วลองตอบโอเคนะครับ อันนี้เบื้องต้น เราก็จะได้ฟอนต์ภาษาไทยและฟอนต์ภาษาอังกฤษซึ่งมีลักษณะแตกต่างกัน ทีนี้ให้สังเกตดูวงเล็บนะครับ วงเล็บนี้เราพิมพ์จากแป้นพิมพ์ภาษาไทยก็จะได้เป็นวงเล็บตามภาษาไทย ส่วนวงเล็บนี้วงเล็บปิด เราพิมพ์ตามแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษอลองทดสอบดูว่าถ้าพิมพ์จากแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ วงเล็บเปิดเห็นไหมครับ เราก็จะได้วงเล็บที่มันถูกต้องตามฟอนต์ที่เรามีนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ให้สังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าวงเล็บเปิดวงเล็บปิดบางครั้งเนี่ยเราพิมพ์สองภาษานะครับ มันก็จะมีข้อผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับทดสอบเข้าไปในส่วนของฟอนต์ใหม่นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ การทำงานตรงนี้ก็จะเหมือนกับบน toolbar ทั้งหมดนะครับ โดยที่เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีได้นะครับ ใส่ขีดเส้นใต้ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นขีดเส้นข้างไอซิดขีดค่านะครับนะครับทำให้เป็นตัวห้อยนะครับอขออภัยตัวห้อยคือ subscript นะครับ แล้วก็ superscript คือยกนะครับนะขีดค่าแบบเส้นคู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามีตัวอย่างมากขึ้นนะครับ ตัวเลือกมากขึ้น หลังจากที่เราจัดการตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราต้องการนำไปใช้จากที่เราเลือกค่าต่างๆ ตรงนี้เราก็จะตอบโอเค แต่ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็เลือกอะไรครับ เราก็เลือก cancel นะครับสำหรับใน Office สองพันสิบเก้า นะครับ จากที่ผมสังเกตเห็นก็คือการเปลี่ยนฟอนต์จากตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์จากตรงนี้ เช่นผมเปลี่ยนเป็นสารบัญ New นะครับ หรือสารบัญ พี เอส เค อย่างเงี้ยนะครับ การเปลี่ยนฟอนต์จากตรงเครื่องมือบนริบบอนนะครับ ขนาดสมมุติขนาด สิบแปด ก็แล้วกันนะครับ ให้เห็นชัดๆ ตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนฟอนต์ตรงด้านบนริบบอนตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเป็นฟอนต์เดียวกันนะครับ แต่ในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้พบว่าบางครั้งเราก็จะเจอว่าเมื่อมีการเปลี่ยนฟอนต์จากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์จากตรงนี้ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ จะเป็นฟอนต์คนละอย่างกันนะครับ ตรงนี้ให้เราสังเกตนะครับ เพื่อให้การจัดเอกสารของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น